เรื่องราวของ ynwmelly EP สอง นะครับ ผมจะพาไปไล่เรียงให้แบบชัดๆว่า YNW ดั้งเดิมมีใครบ้าง แล้วหลังจากเมลลี่ติดคุกเกิดอะไรขึ้นกับแก๊งนี้ แก๊ง YNW นะครับ ดั้งเดิมจะมีตัวหลักๆอยู่ประมาณ สี่ห้า คนหนึ่งเลยก็คือ ynwmelly นะครับ เป็นแกนนำหลักคือศิลปินที่ดังที่สุดในกลุ่มนะครับ และเป็นตัวเชื่อมทั้งหมด YNW Sakchaser นะครับ หรือ Anthony William เพื่อนสนิทของเมลลี่นะครับมีบทบาทเป็นเหมือน big bro ในกลุ่ม รายงานหลายแหล่งบอกว่าเขาเริ่มมีปัญหากับเมลลี่เรื่องเงินและความไว้ใจ เสียชีวิตในเหตุการณ์ Double Murder ในปี สองพันสิบแปด คนที่ สาม YNW Juvie นะครับหรือคริสโตเฟอร์โทมัสจูเนียร์อีกหนึ่งเพื่อนรักวัยเด็กของเมลลี่นะครับนิสัยร่าเริงอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มทำเพลง เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกับซักเชเซอร์ YNW Bortlen นะครับเพื่อนสนิทอีกคนนะครับและเป็นคนที่ถูกจับพร้อมกับเมลลี่ในคดี Double Murder ตำรวจเชื่อว่าครับเขามีส่วนช่วยเหลือเมลลี่ในการจัดฉากนะครับเคยได้ประกันตัวออกมาแต่ก็ถูกจับใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะฝ่าฝืนเงื่อนไขและมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อคดีครับผมและคนที่ ห้า นะครับ YNW B Slime น้องชายแท้ๆของเมลลี่นะครับมีชื่อจริงว่าแบรนดอนคิงเริ่มแรปตอนอายุแค่ สิบสอง ปี มีสไตล์เพลงคล้ายกับเมลลี่มาก แต่โทนจะ soft กว่า ตอนเมลลี่ติดคุกนะครับ เขาก็พยายามถือธง YNW ต่อในฐานะน้องชายที่รักพี่สุดใจ มีเพลงดังอย่าง Slime Dream ที่ทำให้คนเริ่มสนใจเขา
Back in my dreams, chilling with your babe.
หลังจากที่เมลลี่ติดคุกนะครับ กลุ่มก็เริ่มแตก การเสียชีวิตของจูวี่กับซักเชเซอร์ทำให้แกนกลางของกลุ่ม YNW หายไปเลยถึง สอง คน บวกกับการที่เมลลี่ติดคุก และบอสแลนก็โดนด้วยทำให้แก๊งเหมือนโดนตัดขาด หลายคนที่เคยอยู่รอบๆ เริ่มตีตัวออกห่าง หรือไม่ก็เงียบหายไปเลย YNW B Slime นะครับพยายามจะสานต่อ เขาคือความหวังเดียวของ YNW ที่ยัง active จริงๆ แต่เพราะยังเด็กนะครับ และต้องแบกความดราม่าของพี่ชายไว้ แถมคนก็จับตามองว่าเขาจะเป็นเงาของเมลลี่ไหมบีสลามเลยค่อยๆ เปลี่ยนแนวมาเน้นทาง melodic กับ soft trap และไม่พูดเรื่องคดีเท่าไหร่ มีข่าวลือนะครับว่า YNW ไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว มีคนในวงการบอกว่าคนรอบตัวเมลลี่บางส่วนเริ่มหันหลังให้ บางคนที่เหลือในวงไม่ได้ใช้ชื่อ YNW ต่อแล้ว เพราะชื่อมันติดภาพคดี และที่แรงก็คือมีคนแอบเมาส์ว่าบอสแลนอาจไม่ได้จงรักภักดีต่อเมลลี่อย่างที่แสดงออก สรุปสั้นๆนะครับ YNW เคยเป็นกลุ่มที่ดูแน่นแฟ้นและมีอนาคตไกล แต่คดีกดปุ่ม shutdown เพื่อน สอง คนทำให้ทั้งวงพังทั้งทางกฎหมายและทางความรู้สึก ตอนนี้ชื่อ YNW ยังมีอยู่แค่ในพลังของแฟนๆ ที่ยังเชื่อในตัวเมลลี่และบีสลามเท่านั้น